สนับสนุนโดยอวตารคลินิก มอบโอกาสให้เราคืนชีวิตใหม่ให้คุณ โทร 087 622 2223 ถึง 9
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการส่องพระกับผมฤทธิ์ส่องพระครับ เราจะพาไปล้วงลึกถึงประวัติเกจิชื่อดังในประเทศไทยและวิธีการส่องพระแบบมืออาชีพนะครับ สำหรับวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์ฤทธิ์ หล่มสักครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ผมว่าท่านผู้ชมคงเห็นมาตั้งแต่ ต้นอาทิตย์ที่แล้วว่าตะกรุดเนี่ยพวกนี้ครับ ลายธงชาติ
ครับผม
ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
หลวงพ่อทบสร้างตะกรุดลายธงชาติด้วยเหรอครับ
สร้างครับผมสร้างครับครับผม
อาจารย์ครับผมขอคำแนะนำให้ท่านผู้ชม เป็นวิทยาทานและเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
อาจารย์ลองแนะนำให้
อันนี้คือไฮไลท์นะครับไฮไลท์เลยครับตะกรุดหลวงพ่อทบ ต้องของชาตินะครับครับ ท่านมีชื่อเสียงมาก เรื่องตะกรุดโดยเฉพาะตะกรุดธงชาตินะครับ เมื่องานปลุกเสก25 ศตวรรษนะครับปี 2500 นะครับ เกจิต่างๆเนี่ยฮะจะได้รับการนิมนต์นะครับให้มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับและแต่ละเกจิจะต้องจารแผ่นทองนาคเงินมาร่วมหลอมเทพะ แต่งานนั้นหลวงพ่อทบเนี่ยฮะท่านไม่ได้จารมา ท่านติดตะกรุดธงชาติมานะครับท่านก็ส่งให้กับคณะกรรมการเอาไปหลอม นะครับปรากฏว่า เมื่อหลอมเสร็จแล้วเนี่ยคณะกรรมการก็จะตักน้ำออมปรากฏว่ามีตะกรุดอยู่2 ดอกนะครับไม่ละลาย
อืม
เป็นตะกรุดลายธงชาตินี่แหละครับ ทางกรรมการวัดก็เลยมาสอบถามว่าเป็นของเกจิท่านใดนะครับจนกระทั่งมารู้ว่าเป็นของหลวงพ่อทบนะฮะก็เอาตะกรุดท่านมาคืนท่าน ท่านก็เป่าแล้วก็เอาไปหลอมใหม่ นะฮะตะกรุดจึงละลายนะครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ย ตะกรุดไม่ละลายเนี่ยหลวงพ่อทบนี่มีชื่อเสียงมากโดยเฉพาะตะกรุดธงชาตินะครับ ตะกรุดธงชาติหลวงพ่อทบเนี่ยฮะท่านสร้างมาตั้งแต่ยุคต้นก็คือก่อนสงครามโลกนะครับครับผมสร้างมาเรื่อยๆครับครับผม
อาจารย์ลองแบ่งยุคได้ไหมครับว่าชิ้นไหนเป็นยุคต้นลองยกตัวอย่าง
ครับครับที่ผมถือเนี่ยฮะ
อันนี้คือยุคต้นเลยใช่ไหมครับอ๋อ
นี่เป็นยุคต้นนะครับยุคต้นคือชุดนี้จะเป็นตะกรุดที่หลวงพ่อทับหลวงพ่อทบท่านสร้างทำมือนะครับเป็นตะกรุดทำมือนะครับท่านม้วนเองแล้วก็ให้เณรเป็นคนพันเชือกแล้วก็ทาสี นะครับอ่านมาก
อย่างที่อาจารย์สอนผมนอกรอบก็คือว่าอาจารย์บอกว่า หัวตะกรุดต้องทุบ
ฮะทุบครับ
อันนี้คือเอกลักษณ์เลยใช่ไหมครับ
คือ ธงชาติเนี่ยนะฮะถ้าเป็นยุคต้นอ่ะมีทั้งทุบและไม่ทุบ
อ๋อ
ครับผมไม่ใช่ข้อยุตินะครับผมครับครับผม
ครับ อ๋อแต่ตอนนี้อันนี้คือยังไม่ใช่ข้อยุติใช่ไหมแต่คือข้อยุติจริงๆคือ
ครับครับผม
อย่างที่อาจารย์บอกไปเบื้องต้นว่างานต้องปราณีต
ครับดูง่ายๆก็คือคมเก่าธรรมชาตินะครับคือลักษณะสีเนี่ยต่างคนต่างทาต่างคนต่างทำจะไม่เหมือนกัน
อืม
แต่เอกลักษณ์ก็คือลายพันธุ์มาตรฐาน นะครับเชือกปอแก้ว พับหัวเก็บหัว นะครับถ้าเป็นตะกรุดโรงงานก็จะพับหัวสวยงาม ถ้าเป็นตะกรุดทำมือก็จะพับหัวไม่สวยงาม นะครับอย่างดอกนี้นะครับดอกนี้นะครับเนี่ยฮะเป็นตะกรุดธงชาติยุคแรกของท่านเลยนะครับ
ที่ท่านทำเอง
1,300 รอบครึ่ง ทำแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เอาเชือกกอแก้วแล้วก็สีมาทาแต่ดอกนี้ใช้มากใช้มาจนลบหมดแล้วนะเหลือร่องแดงๆนี่เป็นชาตินะครับชาติติดค้างอยู่นะครับนี่คือตะกรุดยุคต้นของท่านเลยนะครับ เรียกว่าธงชาติทำมือ นะครับครับผม
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะศึกษา วัตถุมงคลของหลวงพ่อทบเนี่ยสามารถติดตามได้ทางไหนมั้งครับอาจารย์
ก็เรื่องตะกรุดเนี่ยครับผมทำหนังสืออยู่นะครับตอนนี้หนังสือรวบรวม เกี่ยวกับพวกตะกรุดเครื่องรางของท่านเนี่ยนะครับเราจะบอกรายละเอียดทั้งหมดดูยังไงนะครับและภายในท่านจารอะไรบ้างเราผ่าให้ดูเลยนะครับว่าหนังสือเล่มนี้จะรวบรวมทั้งหมดอยู่ในเล่มนี้แล้วนะครับติดต่อได้นะฮะติดตามได้ตามเสียบุ๊กตามร้านหนังสือชั้นนำนะครับ
แล้วถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพระเครื่องทั่วไปนะครับมาพบพวกเราได้ที่ร้านเซียนส่องพระ .com ตั้งอยู่ถนนสุขสวัสดิ์ครับสามแยกราชบูรณะครับก่อนถึงถนนสุขสวัสดิ์42ครับสำหรับพรุ่งนี้เราจะมาส่องพระอะไรกันโปรดติดตามรายการส่องพระทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19:30 น.ถึง 19:35 น.ทางช่อง WBTV ครับกับผมฤทธิ์ส่องพระ และอาจารย์ฤทธิ์ หล่มสักสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอวตารคลินิก มอบโอกาสให้เราคืนชีวิตใหม่ให้คุณ โทร 087 622 2223 ถึง 9